จริงๆตั้งใจว่า จะขับรถออกไปแล้วก็ถ้าหากว่า เจอภาพสวยๆก็จะลงมาถ่าย ถ้าหากว่าไม่เจอก็คงจะมุ่งหน้า กลับบ้านนะครับเพราะว่าขณะนี้เวลา 4 โมงกว่าๆใกล้จะ 5 โมงเย็นแล้ว นะครับ เผอิญมาเจอภาพตรงนี้ ก็ คิดว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้จนถึงเย็นจนถึงช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินเพราะว่า ผืนน้ำแห่งนี้ เบื้องหน้าก็คือด้านทิศตะวันตก ถ้าพระอาทิตย์จะตกดินพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าก็คง ทิศนี้ก็คงเหมาะสมที่สุดที่จะบันทึกภาพนะฮะแต่พอมองไปเห็นอาคารที่อยู่ด้านหน้าขาวๆ ก็ คิดว่า ไม่ต้องรอดีฝ่า คือไม่อยากให้ภาพมันติด อาคารบ้านเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างนะฮะอยากให้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปตรง ทิวไม้ตรงนั้นนะแต่เราคงไปบังคับพระอาทิตย์ไม่ได้ นะบังคับทิศทาง เราคงจะต้องหามุมกล้องมุมใหม่เพื่อทำการบันทึกภาพในช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงช่วงนั้นหรือเปล่าเนื่องจาก เย็นมากนะเย็นมาก พอ ถามตัวเอง ว่าเย็นมากแล้วจะรีบไปไหนล่ะ เพราะว่าวันนี้เราคงไม่ได้ทำอะไรแล้วล่ะนะ ก็ น่าจะ อยู่ตรงนี้ให้หมดวันไปเลย จนพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่อยเดินทางกลับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะก็ลองดูว่า จะทนหิวข้าวไหวไหม <laughs> เรื่องของเรื่องมันหิว ไม่ได้ทานข้าวกลางวันนะครับ <laughs> พูดมาซะเยอะเลย <laughs> บรรยากาศก็สวยฮะพื้นที่ตรงนี้ไม่มีร้านค้าหรอกจะหาอะไร ปกติผมเป็นคนที่เรียบง่ายไม่พิถีพิถันหรอกถ้าเจออะไรที่มันพอหนักๆท้องเคี้ยวๆแล้วก็กลืนแล้วก็ดื่มน้ำตามเข้าไปพออยู่ได้สัก ครึ่งวันค่อนวันก็แค่นั้นก็พอเพียงพอแล้วนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเลยจริงๆเขาคงไม่อนุญาตให้ร้านค้าหรือว่าหาบเร่แผงลอยอะไร เข้ามา ค้าขายบริเวณนี้ นะครับก็เลยเป็นพื้นที่ที่เราต้อง มาชื่นชมกับบรรยากาศเพียงอย่างเดียวนะฮะ ก็ไม่เป็นไรถือว่าคุ้มค่าแล้วล่ะกับการทำงานกับการเดินทางในครั้งนี้นะฮะ ก็ทำงานด้วยแหละถือว่า ส่วนหนึ่งก็คือการสร้างงานบนโลก ออนไลน์นะฮะที่เราพยายามจะนำเสนอตัวตนของเราแล้วก็จะบอกกับคนรอบข้างว่าเราพยายามสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะฮะจะในแพลตฟอร์มไหนก็ตามทีนะฮะเพื่อนฝูงเขาชักจูงนำพาไปในทิศทางไหนก็ตามเข้าไปเพราะว่าโดยลำพังตัวเองแล้วยังขาดองค์ความรู้อีกหลายๆด้าน นะฮะ ก็เล่าสู่กันฟังเฉยๆ ฟังผมเล่าแล้วก็ดูบรรยากาศไปก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเดี๋ยวข้างหน้าคงมีภาพสวยๆ ให้เก็บ ให้บันทึก อีกนะครับ สวัสดีครับ